สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายคีย์ B flat ครับเป็นงานแบบไม่เลี่ยมนะครับ อ่าเดี๋ยวดูงานกัน ก็ยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยลายไม้ของไม้กระพี้เขาควายก็ชัดสวยงามประมาณนี้นะครับ เป็นขนาดตัวนอก ยี่สิบห้า มิลครับ เป็นแก่นไม้ล้วนนะครับไม่ไม่ติดกระพี้ ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่นโคลนสาบควายนะครับ เป็นขลุ่ยที่เกรดเกรดเริ่มต้นของผมเลยนะครับก็ คุณภาพก็จะแตกต่างจากงานประมาณนี้มันจะมีงานอยู่สองเกรดนะครับ งานผมก็จะมีอยู่สองเกรดก็คือเกรด มันคนละราคานั่นเองความละเอียดแล้วก็คุณภาพเสียงก็จะต่างกันตัวนี้เป็นเริ่มต้นนะครับไปอยู่หลักไม่เกิน สองพัน บาทตัวนี้ สองพันห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ประมาณนี้คีย์ คีย์ก็จะเป็นคีย์ B flat อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับเป็นรีวิวประกอบการขายนะครับสำหรับเรานี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ก็โดย รูปแบบงานก็เป็นงานที่ ความละเอียดปานกลางก็ไม่ถึงกับเป็นงานหยาบนะครับเป็นงานที่ละเอียด พอสมควรอยู่นะครับก็ใช้ฝึกหัดได้ใช้เป่าบรรเลงจริงได้ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับ เป็นขลุ่ยลมกลางลมกลางๆไม่ไม่เบานะครับไม่ค่อนเบากลางแต่ก็ไม่ค่อนหนักนะครับไม่หนัก นะการขึ้นเสียงสูงเนี่ยก็มีความต่อเนื่องนิดนึงแล้วก็ลมก็ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะไม่ไม่ใช่ว่ามากจนขึ้นไม่ได้นะครับ นะก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ รูบังคับเสียงก็ขนาดพอดีนะครับ แล้วก็ เสียงพวกโครมาติกพวกอะไรนี่ก็ ก็สามารถที่จะเป่าได้นะครับ อ่าประมาณนี้ก็พอได้คู่แปด ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวขลุ่ยเกรดประมาณนี้นะครับ ได้มาตรฐานเสียงประมาณนี้ผมถือว่ามันมันโอเคละเพราะว่า เอ่อเรื่องของราคามันก็มีผลกับคุณภาพหรือว่า รายละเอียดพวกนี้มีส่วนหมดนะครับขลุ่ยพวกนี้จะเป็นขลุ่ยที่ทำจำนวนมากนะครับราคาเลยจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเราอยากได้ขลุ่ยที่คุณภาพ มันดีขึ้นกว่านี้นะครับก็จะเป็นงานในรูปแบบของงานสั่งทำประมาณนี้เดี๋ยวให้ชมนะครับ อ่าตัวนี้ นี่ อันนี้นี่คุณภาพเสียงนะครับคุณภาพ ของงานก็จะ จะละเอียดขึ้น สามพันห้าร้อย ครับตัวนี้ครับ ก็สำหรับงานที่ผู้เริ่มต้นประมาณนี้ก็โอเคละนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงนะครับผมจะเป่าเพลงทานตะวันแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ฟังในเรื่องลูกเอื้อนหรือว่าเสียงสูงการต่อเนื่องของโน้ตนะครับได้ดีนะครับเป็นรีวิวประกอบการขายนะครับเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับทานตะวันครับ นะครับก็เป็นรีวิวประกอบการขายคร่าวๆนะครับคร่าวๆที่ พอได้ฟังเสียงโน้ตนะครับได้ฟัง เสียงเพลงนะครับขลุ่ยก็จะมีรูปแบบของการติดแหบนิดๆแต่ไม่ใช่เสียงลมนะถ้าเราใช้ ขึ้นในท่อนเสียงสูง อ่ามันจะมีปัญหาหรือไม่เดี๋ยวผม ลองดูนะครับ เพลงพิษรักพิษณุโลกจะมีท่อนหนึ่งนะครับที่เราขึ้นแตะสูงไปจนถึงโดตัวที่สามนะครับโดจะมีตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วตัวที่สาม เนี่ยตัวนี้คือตัวที่สามนะครับ มันจะเป็นท่อนนี้นะครับเดี๋ยวผมเป่าให้ชมนะครับ นะครับก็สามารถขึ้นได้เป็นปกตินะครับเรานี้เป็นรีวิวประกอบการขายจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายคีย์ B flat ครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ